กร mungkorn mungkorn นี่ฝนตก ฝนตก ฝนตก โอ้ ฝนตกครับ ฝนตก โอ้ ฝน ฝน เออ เรียกป๊าดิ ป๊า ป๊า เออ ฝนตกครับ ไหนเรียกป๊าสิ ป๊า วันนี้วันที่เท่าไหร่อะเนี่ย วันที่ 29 วันที่ 29 ใช่ไหม 29 ก็ โอ้ย เหลืออีกกี่วันเนี่ย อีกกี่วันจะ 9 เดือนเนี่ย อีก 5-6 วันก็จะ 9 เดือนแล้วนะ เออ ใช่ไหม mungkorn ใช่ไหม โอ้ โอ้โห นุ่มๆ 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 นอนเลยครับ นอนเลยครับ